ส่วนประเมินผลการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานและทรัพยากรทางการเกษตร ขอนำเสนอ ผลการติดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หน่วยงานที่รับผิดชอบ กรมส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง กรมพัฒนาที่ดิน งบประมาณรวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้าจุดสามหนึ่งสองสอง ล้านบาท แบ่งออกเป็น กรมส่งเสริมสหกรณ์ สี่จุดหกสองศูนย์สอง ล้านบาท สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สิบหกจุดสี่เจ็ดหนึ่งสาม ล้านบาท กรมส่งเสริมการเกษตร สี่จุดหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ล้านบาท กรมปศุสัตว์ เก้าจุดสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท กรมประมง หกจุดแปดหนึ่งสี่สอง ล้านบาท กรมพัฒนาที่ดิน สิบสี่จุดศูนย์หนึ่งสี่ห้า ล้านบาท วัตถุประสงค์ ส่งเสริมการรวมกลุ่มภายในพื้นที่เป้าหมายการจัดที่ดินทำกิน ภายใต้นโยบายที่ดินแห่งชาติในรูปแบบสหกรณ์ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภคในที่ดินที่ได้รับการจัดสรรให้กับเกษตรกรในรูปแบบแปลงรวม ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านปศุสัตว์ ประมง ปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป้าหมาย เกษตรกรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เป้าหมายที่คณะอนุกรรมการจัดหาที่ดิน และคณะกรรมการจัดที่ดิน ส่งมอบให้คณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพดำเนินการที่สมัครใจ และสามารถปฏิบัติตามได้ การเก็บรวบรวมข้อมูล ผ่านระบบประเมินผลและติดตามโครงการเชิงนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอบถามเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ สอบถามเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ผลการดำเนินงาน ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกร หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่ห้า พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรวม ยี่สิบเก้า พื้นที่ ข้อค้นพบ ความพร้อมของเกษตรกรเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรม เนื่องจากเกษตรกรในพื้นที่ไม่ให้ความสนใจในกิจกรรม เพราะเกษตรกรมีอาชีพหลักหรืองานประจำอยู่นอกพื้นที่เป้าหมาย ข้อเสนอแนะ ควรให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรวมกลุ่ม และส่งเสริมกิจกรรมการรวมกลุ่ม ให้มีความเข้มแข็ง เพื่อรองรับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ขอบคุณค่ะ